วันนี้ผมก็อยู่ที่สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดนครพนมนะครับ วันนี้เราจะไปกรุงเทพกันนะครับ นี่ก็ สถานีขนส่งนครพนมนะครับ ผมก็จองตั๋วไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปเอาตั๋วนะครับ ของรถบขสเก้าเก้านะครับ นี่ก็เป็นตั๋วที่เราจองไว้นะครับ มันก็เป็นกระดาษแผ่นใหญ่หน่อยนึงนะครับ นี่ก็คือรถที่เราจะไปนะครับ รถออก สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ หรือห้าโมงเย็นนะครับ รถเป็นรถสกลนะครับ กรุงเทพสกลนะครับ แต่ว่าอยู่นี่นครพนมนะครับ มารับที่นครพนมนะครับ ไปเดี๋ยวเราก็ จะขึ้นไปบนรถกันนะครับ ฝนก็รินๆนะครับ ที่นครพนมนะครับ สถานีขนส่งนครพนมนะครับ ก็รถออกห้าโมงนะครับ ห้าโมงเย็นนะครับ ก็น่าจะไปถึงกรุงเทพก็ ประมาณตีห้านะครับ โดยประมาณนะครับ ผมกะไว้นะครับ ก็ผมก็จองตั๋วด้านหน้าสุดเลยนะครับ ก็หกร้อยห้าบาทนะครับ จากนครพนมไปที่หมอชิดนะครับ จอง นี่ก็ห้าโมงแล้วนะครับ ก็รถก็ออกนะครับ ตรงเวลานะครับ ตามเวลาเลยครับ
ฟ้าฝนเป็นใจมากเลยที่นครพนม
ฝนก็รินๆนะครับ ที่นครพนมช่วงนี้นะครับ เดือนพฤศจิกายนนะครับ ก็อาจจะเป็นว่าพายุเข้านะครับ บรรยากาศก็ดีนะครับ ที่นครพนมผมก็ ไปเดินที่ริมโขงมานะครับ ตอนนี้ก็มืดๆแล้วนะครับ ก็ เพิ่งจะห้าโมงกว่านะครับ ก็หน้าหนาวนะครับ ก็มืดเร็วนะครับ ฝนก็รินๆนะครับ ก็บนรถเขาก็แจกน้ำดื่มให้นะครับ น้ำดื่มแล้วก็มีขนม ห่อหนึ่งกับน้ำขวดหนึ่งนะครับ
มาไปมาจักคน มา
นี่เขาก็มาจอดรับคนนะครับ ก็ คนก็ยังไม่เต็มนะครับ ก็ จอดรับคนไปตามจุดนะครับ นี่ก็หกโมงกว่าก็หนาวแล้วนะครับ แอร์ก็เย็นนะครับฝนก็ตกนะครับ เดี๋ยวเราชมบรรยากาศไปที่กรุงเทพนะครับแต่ผมก็ ถ่ายให้ดูเป็นช่วงๆนะครับ ตรงนี้ก็ เป็นสถานีขนส่งผู้โดยสาร จังหวัดสกลนครครับก็เข้ามารับคนที่ สกลนครนะครับตรงนี้นะครับก็
อืม
ผมก็เคยมาอยู่นะครับที่สกลนครนี้มา ครั้งสองครั้งแล้วนะครับ แต่ว่าก็หลายปีแล้วครับเคยมามามาเที่ยวนะครับ
ฮะ เขาห่อตะโกน มันมีคือนั่งเครื่องบินด้วยมั้ง นั่งเครื่องบินแล้วห่อแล้วปะ
เส้นนี้ผมก็ ไม่ค่อยได้มานะครับเส้นเส้นสกลนี้จะ ข้ามเขาภูพานนะครับ แต่ก่อนผมก็เคยมานครพนมแต่ว่าผมไปเส้น
อันนี้สเก่งจองแต่
ทางกุมภวาปีนะครับของเชิดชัยนะครับอันนี้ผมลองมาบขส
ทางข้างหน้าสุด
เพราะว่าบขสนี้ก็จะมาเส้นเขาภูพานครับก็เคยมาครั้งหนึ่งเคยมานะครับแต่ว่า
มีบ่อนเย็นเย็น
มานครชัยแอร์นะครับแล้วก็ตอนนั้นก็กลับทาง
ปวด
ธาตุพนมนะครับ
มาจองมานี่
กุดชุมยโสธรนะครับไม่ไม่ไม่เคยกลับทางนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็
อืม
จะถ่ายให้ดูนะครับแต่ว่ามันจะมืดๆหน่อยนะครับเพราะเป็นกลางคืนนะครับ มันดีนะครับที่ว่าเราเดินทางเราเห็นอะไรแปลกๆนะครับสิ่งที่เราไม่เคยเห็นนะครับผมชอบมาก ออกจากสกลมาเขาก็เอาผ้าห่มมาแจกนะครับ ผ้าห่มก็แจก หลังจากที่ออกจากสกลนะครับ ก็คิดว่าคนน่าจะเต็มแล้วนะครับเขาถึงมาแจกนะครับ ก็ทนหนาวมาตั้งแต่นครพนมมาถึงสกลนี่นะครับ นี่ก็เป็น พระตำหนักภูพานนะครับตรงนี้นะครับภูพานราชนิเวศอะไรสักอย่างหนึ่งนี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นถนน สองเลนนะครับเลนสวนนะครับ ก็ถนนไม่ได้กว้างมากนะครับเพราะมันเป็น เขาภูพานนะครับก็เป็นเป็นเป็นเทือกเขาเขาอาจจะอนุรักษ์ธรรมชาติไว้อะไรประมาณนี้นะครับหรือว่า ยังไงผมก็ไม่ทราบนะครับ ก็รถก็ได้วิ่งวิ่งช้าๆนะครับ ตรงนี้ก็เป็น โค้งปิ้งงูนะครับสกลนครเขาภูพานครับเขาบอกเป็นถนน ที่สวยนะครับแต่ว่าผมก็ไม่เห็นกลางวันนะครับเคยเห็นแต่ในในคลิปในอะไรนะครับ นี่มันเป็นกลางคืนมันก็มองไม่ค่อยชัดนะครับแต่ว่ามันก็เป็นโค้งๆนะครับโค้งปิ้งงูนะครับ ก็บรรยากาศฝนตกนะครับ อากาศน่านอนมากเลยนะครับ บางทีผมก็ก็หลับไปนะครับหลับมั่งตื่นมั่ง รถจอดผมก็จะมาถ่ายนะครับ รถจอดนะผมจะรู้สึกตัว ถ้าข้ามเขาภูพานไปก็จะเข้าจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับก็ กาฬสินธุ์ถิ่นน้ำดำนะครับเดี๋ยวเราก็ จะงีบสักหน่อยหนึ่งนะครับ นี่ผมตื่นมาก็ถึง กาฬสินธุ์แล้วนะครับสถานีขนส่งกาฬสินธุ์นะครับฝนก็ยังไม่หยุดตกนะครับตกตั้งแต่นครพนมมาสกลนครกาฬสินธุ์นะครับตกแรงเลยนะครับ ก็หลับดีมากเลยนะครับก็หนาวหนาวห่มผ้านอนนะครับ ก็รถออกจากกาฬสินธุ์นะครับมีไดโนเสาร์เลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะนอนอีกสักตื่นหนึ่งนะครับแล้วรถจอดผมจะถ่ายนะครับ ตอนนี้ก็ เที่ยงคืนกว่านะครับ ก็ รถก็มาจอด กินข้าวนะครับ ที่ศรีดานะครับ นครราชสีมานะครับ ก็ผมก็ คูปองก็แลกยี่สิบห้าบาทนะครับ ก็ผมก็ไปแลกน้ำมากินนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะขึ้นรถนะครับ ฝนก็ยังรินๆอยู่นะครับ ตอนนี้
ไปชลบุรีแล้วมั้ง
เข้าห้องน้ำ นี่ก็เป็นรถมาจาก บ้านกลางธาตุพนมนะครับ มาจากนครพนมเหมือนกันครับ รถข้างๆ ก็เดี๋ยวผมก็ จะนอนต่อนะครับ รถก็น่าจะไปเข้าโคราชนะครับ แต่ว่าบางทีผมอาจจะหลับ ยาว ตอนนี้ก็ ถึงดอนเมืองแล้วนะครับ ผมตื่นมาดอนเมืองหลับดีมากเลยนะครับ ก็ ไม่ค่อยได้ถ่ายนะครับ ก็หลับนะครับ เหนื่อยนะครับ ก็ จะตีห้านะครับ ก็ เช้าพอดีนะครับ พอดีผมก็กลับที่พักผมนะครับ ก็ น่าจะถึงหมอชิดตีห้านะครับ นี่ก็จะใกล้ตีห้าแล้วครับ ดอนเมือง นี่ก็ถึงแล้วนะครับ นี่ก็เป็นสถานีเดินรถนครชัยแอร์นะครับ ผมก็ จะเตรียมเก็บของเก็บอะไรนะครับ ก็ถึงแล้วนะครับ ตั้งแต่ห้าโมงครับ ห้าโมงเย็น
นำทุกท่านสู่จุดหมายปลายทางหมอชิดสองนะครับ ก่อนทุกท่านจะลงจากรถนะครับ กรุณาปรับเบาะด้วยนะครับ กรุณาตรวจสอบสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ก็ถึงหมอชิดแล้วนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามให้ผมนะครับ ก็รับชมก็ บางทีคลิปผมก็ ไม่เหมือนคนอื่นนะครับ เพราะผมก็เพิ่งหัดทำนะครับ ก็ ขอบคุณที่รับชมนะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็ สวัสดีกรุงเทพนะครับ ตอนเช้าๆนะครับ ผมก็จะไปพักผ่อนต่อที่ห้องนะครับ ก็ วันนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ
ตรงนี้แล้วนะคะผู้โดยสารสามารถต่อแท็กซี่ได้ตรงจุดนี้ได้เลยจุดสังเกตจะอยู่บริเวณช่องจอดรถที่ หกสิบถึงหกสิบห้า นะคะต่อแท็กซี่ตรงนี้ได้เลยค่ะ บขสย้ายจุดให้บริการแท็กซี่มาไว้บริเวณจุดลงรถตรงนี้แล้วนะคะผู้โดยสารสามารถต่อแท็กซี่ได้ตรงจุดนี้ได้เลย